สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในแอป หมากฮอสขั้นเทพนะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่แข่งสามเรียงไป โจรไปเอ่ย โจรไปเลย ไปครับโจรไป เอาแล้ว <laughs> ลงไปเอาแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับ เอาแล้ว ขึ้นมาเป็นโจรนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนกองโจร แต้ม แต้มที่ไม่น่าเบื่อนะครับเท่าไหร่นะครับกองโจรเล่นแล้วไม่น่าเบื่อนะครับ เป็นแต้มที่มีลุ้นตลอด ลุ้นแพ้หรือลุ้นชนะดีเท่านั้นเองนะครับ เป็นแต้มที่ไม่น่าเบื่อ ก็คือกองโจร ครับ เอฟ ซี ก็พยายามบอกว่า หาแต้มสนุกสนุกแนวทางใหม่ๆมาเดินหน่อย ให้มันหนีจากมาตรฐานสามเรียงหน่อยว่างั้น ผมก็เลยเน้นเป็นเดินกองโจรนะครับ เน้นเป็นเดินกองโจร ขึ้นไปครับ แต่เน้นเป็นเดินหลังก่อนนะ เดินก่อนผมก็ยังสงวนสิทธิ์เกี่ยวกับพวก อีโต้อีปุ้ม อยู่นะครับ หรือว่ามาตรฐานอยู่ในบางครั้ง แต่ก็พยายามหลบแหละ พยายามหลบหลีกมาตรฐานแหละ เนื่องจาก มันน่าจะอิ่มตัวนะครับ <laughs> น่าจะถึงจุดอิ่มตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเกมต่อไปลองเดินลองเดินกองโจรเดินก่อนดูเนาะ ไหนๆจะโจรแล้วก็โจรไปเลยทั้งสองอย่าง <laughs> มาลุ้นกัน คู่แข่งยังไม่เดินนะครับ คู่แข่งน่าจะพิจารณาอยู่ อย่าปล่อยเวลาหมดก็พอพี่ ไปครับ มาแล้ว ขึ้นไปเข้าฮอต ไปนี่ครับ แล้วก็ขึ้นไปนี่ มานี่เขาฮอต จับนี่ครับ เกือบหมดเวลาเลย ไปครับคู่แข่ง <laughs> กว่าจะเดินได้แต่ละก้าว คนนี้ค่อนข้างเดินช้านะครับ มาครับ เราคุมเกมไว้แล้ว ยังไงก็ชนะครับ ยังไงก็ชนะ ชนะครับ ชนะไป เราเดินก่อนบ้างที่นี้ เหมือนดูทรงเขาเหมือนจะตัดหน้านะ มันก็จะตัดหน้าไปแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป เอาทรงแปลกๆบ้างเนาะ อ้าวผมว่าจะเดินกองโจรผมก็เลยลืมเลย ก็ยังเดินไปให้เขา <laughs> ตัดหน้าเยอะเลยเนาะผมอุตส่าห์พูดอยู่นะว่าจะเดินกองโจรเดินหลัง ลืมขอโทษท่านผู้ชมนะครับลืมจริงๆเอาไว้เกมต่อไป ขึ้นไปครับ มานี่ครับ มานี่ ขึ้นไป เอาละครับทีนี้ ต่อขึ้นไป เอ้าเดินให้กินสองทำไมล่ะท่าน ลืมไปหรือเปล่าหรือว่ามีตัวหนึ่งห้อยอยู่ แกคงคิดว่าจะต่อไปมาทางยี่สิบสี่นี่แหละครับผมว่าใช่แน่ๆเลย <laughs> ผมว่าใช่นะครับ ผมว่า มาดูกระดานที่สามที่สี่นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ กระดานที่สามที่สี่ กองโจรนะครับยังคง เอาไว้สวดทรงของกองโจรอยู่ มาแล้ว ขึ้นไป มานี่ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก่อน อืม ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปเข้ากินสอง ก็ต้องปิดนะครับไม่ปิดเดินหนีนะครับเดินหนีเลย เดินหนีก็ไปนี่ ให้กินฟรีแล้วเราก็ไปลองท้าย ตัวนี้เขากินมาทางนู้นเราก็กินไปยาวไปนะครับไปเข้าฮอต อ่าเราไปลองท้ายนะครับ มานี่ ดันหมากขึ้นไปไม่ให้เดินได้ เดินได้อยู่แต่มันไม่สะดวกนะครับเนี่ยครับมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ยเดินได้นะครับ แต่เดินยากหน่อย ไปเข้าฮอตครับ เขาก็น่าจะลงมาเข้าฮอต ไป ขึ้นไป มานี่ ไปเข้าฮอตตัวที่สอง มานี่ เข้าฮอตไปซะสองตัว อย่าเดินสามเอ็ดยี่สิบหกนะผมเดินสามสองยี่สิบแปดทันที มานี่ครับ อ่ามานี่ ทีนี้ก็เดิน ต่อฮอตเลยก็ชนะนะ นี่อย่างนี้ก็ชนะครับง่ายๆเลย มานี่ ไปครับ ไป ดีนะกลัวยิ่งกลัวเขาปล่อยเวลาหมดอยู่ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเดินโจรเนาะผมลืมเดินไปกระดานหนึ่ง โทษทีโทษทีนะครับ ได้เดินไหมเนาะเอ้ยลุ้นอยู่ถ้าเข้ามาทางห้ามาเก้าเนี่ยไม่ได้เดินนะครับ เดินได้แต่ว่ามันเป็นรูปที่เสียเปรียบนะครับ เดินได้แต่เป็นรูปที่เสียเปรียบ มาครับ เขาขึ้นมาเป็นทรงอีปุ่ม ขึ้นไป ขึ้นมาเป็นทรงอีปุ่ม ลงไป กินคนละตัวไม่ดีนะครับหนึ่งมาห้าอย่างนี้เสียเปรียบเลย หนึ่งมาห้าไม่ดี มาแล้วกินฟรีเรา เดินนี่ ร่มนะครับดูดีๆนะ ร่มนะครับ แล้วก็เดินนี่ อาจจะซับซ้อนนิดนึงเนาะ แล้วก็เดินไปนี่ กินให้ผมนะครับอย่าหยุดนะครับท่านผมจะเอาลงไปเป็นคลิปสั้นสวยๆซะหน่อย อีกช็อตหนึ่งครับกินอีกยี่สิบ มายี่สิบเจ็ด โอ้นั่นแหละขอบคุณมากเลยเดี๋ยว ยังค้างอีกนะ เข้ากินตัวนี้ก็ยิ่งไปใหญ่ครับ มาแล้วครับชนะครับเรียบร้อย ไล่ กินเลย ไล่ กินเลยโอ้คนนี้เดินดีครับอย่างนี้นะไม่ต้องปล่อยเวลาหมด มาดูเกมที่ห้าที่หกนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้เกมที่ห้าที่หก เดินครับพี่ท่านโอเค ไปครับ เดินไวดีมากเลย โจรครับยังเป็นโจรอยู่ตอนนี้ยัง <laughs> ยังรักษา ความเป็นโจรอยู่ ไป มา มาแล้ว ว้าวคนนี้เดินดีนะเนี่ย ขึ้นไป มาแล้วต่อครับ ก็เก้าสิบสี่อีกเลย ต่อไป ไปครับ อืม ลืมปิดไลน์นะครับ โทษที ขอโทษมากๆเลยครับ ที่มีไลน์เด้งขึ้นมา ปกติผมจะ ก่อนจะบันทึกวิดีโอผมจะปิดสัญญาณแจ้งเตือน แอปเหล่านี้ไว้ก่อนนะครับไม่ให้มันแจ้งเตือนเข้ามาวันนี้ลืมนะครับไม่ใช่วันนี้หรอก วิดีโอชุดนี้ผมลืมเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่คิดว่ามันจะดังขึ้นมา เสียบรรยากาศนะครับ กองโจรเราออกฤทธิ์ ต่อไป ไปครับ สิบสี่มาอ่าเรียบร้อยโดนสามต่อนะครับ ปังปังปัง นะครับ กระดานที่หกกระดานสุดท้ายสำหรับ เกมวันนี้นะครับ เป็นกองโจร ขึ้นมาก็ หลบมุมเข้าไป ขึ้นมาก็ ขึ้นไป ขึ้นมา กองโจรเดินก่อนนะครับงานนี้ จ่อขึ้นไป เขาขึ้นเป็นทรงกรรไกร เขาขึ้นเป็นทรงกรรไกร ไปต่อสอง มาครับ เอาละครับคู่แข่งคิดหนักอยู่ แยกตัวออกมา ต่อทะลุเลย เอาละครับแยกตัวมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อทะลุเหมือนเดิม ไปครับ ยังไม่ยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับคู่นี้ยังดูไม่ออกเท่าไหร่ ไปครับไปเข้าฮอต อ้าวเข้ากิน เดินนี่ก่อน เดินสามสองยี่แปดก่อนแล้วกิน พอกินมาเราก็เดินเข้าเจ็ดไปสอง แล้วเราก็กินสองนะครับกินสองตกมาทางนี้ กินสองตกมาทางนี้ สามต่อสามนะครับแต่เรามีฮอต แต่เรามีฮอต ลงไป สิบหกยี่สิบ สิบหกมายี่สิบเชื่อผม เชื่อผมเชื่อผมสิบหกมายี่สิบ อ่าทีนี้เหลือตัวเดินอยู่ตัวเดียวก็คือหนึ่งมาหก อ้าวแสดงว่าเขาไม่ไม่อยากเดิน นะครับเราก็ ดักนี่ ไป เข้าฮอตไป โอเคหกกระดานรวดนะครับผม